ใส่เห็นมันกระโดดลงหม่องใด
นี่ละ คือนี่ละ
ซื้อนี้เลยบ่
ดังจุ๋ม
อิหยังล่ะ
พุ่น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 มักเยอะพี่น้อง
ฮะ หลังนั่นบ่ หูยขนเลียนก่อนเลยเด้อนี่ป๊าด
นี่เก็บ โอ
ห้อยมุนอุ้ยปุ้ยเลยค่ะพี่น้อง
้ จับคนจับคนฟังโอ้พุ่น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 
ฮะ
มันเนี่ยมันตัวใหญ่
เอาพอ
ขาเต้ยพ่อขาเต้ย
เอาคาตัวเนี้ยบอล
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ปูกับตำสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดล้านค่ะ
ครับผม เมื่อนั้นเห็นกบกระโดดพี่น้อง กบกระโดดอยู่ข้างซ้ายเนาะ นั่นฟังซื้อโพดนั่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้
ไม้ที่เราจะใส่นะคะ
ก็เลยสิพาพี่น้องมาล้อมจับกบเลยครับ เป็นเบ็ดล้านเนาะครับเบ็ดล้าน13หลังครับ เฮาสิอ้อมสาเลยเนาะ
ใส่แบบแข็งๆเลยตัวนี้
ล้อมจับเอาเลยยังว่า
<laughs>
เบ็ดเฮา13หลังนี่ใส่บ่เบิดดอก เฮาเหลือนะเฮาก็สิเอาไปใส่หม้องอื่นนำ
เฮาสิขวมทางไปทางพุ่นบ่
ขวมทางไปทางฝั่งหน้าธงพุ่นนำ
จ้ะ
เหลือเท่าใดก็เอาไปใส่พุ่นเนาะ
โอเคไป
ไปครับ
ลุยเลยค่ะพี่น้อง
เบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดพ่อเฒ่าเฮ็ดให้อีกคือเก่าครับ
เบ็ดผ่านการปลุกเสกเนาะ <laughs> ใส่เห็นมันกระโดดลงหม่องใด
นี่ละ คือนี่ละ
ซื้อนี้เลยบ่
ดังจุ๋ม
<laughs> อุ้ย ไม้ที่เฮาใส่เฮาต้อง ขุดแนวนี้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นขอบสระค่ะ เนาะมันจะเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยค่ะ
กบสิมักง่อยมักง่อยนำ ล้านเฮ็ดล้านไว้กบสิมักเลย
เฮาต้องเฮ็ดให้เป็นแปลนเนาะ
ให้เป็นแฟน
กระเดียนเฮาตัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ เสียบใส่ทั้งหัวเลยเนาะ
เสียบกองหัวเลยพี่น้อง
แล้วก็เสียบปุ่มปุ่มปุ่มไป
งอไปกับดวงเม็ดนี่แหละมาเรียบร้อย
เนี่ย
เดี๋ยวจะลงหูนี่อีก
เรียบร้อยค่ะ หลังแหลกของเฮาเนาะ ตำเพิ่นเฮ็ดคลองน้ำไว้ข้างๆค่ะรอบๆแบบนี้เนาะ
กันมดครับกันมดมากินขี้เดียนเฮา
จ้า บรรยากาศมันคือเป็นตามีเอียนใหญ่แท้เฒ่า
เดี๋ยวสิมาจักมื้ออยู่
บรรยากาศแหม ค่ะพี่น้องแนมเบิ่งมัน แม่นเป็นตามีแบบเหลืองอุ้ยหุ้ยเนาะเฒ่าเนาะ <laughs>
มีอยู่ เอาบ่ทันได้มาลองเบิ่งเที่ยเนาะ
แม่น
เว้นช่วงมาโดนแล้วไม้นี่ เดี๋ยวจักมื้อสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมอีกอยู่
เฮาเล่นโตซะก่อนเฒ่าให้อั่นพ่อตาเลาจ่มอยากก่อนเฮาจั่งมา
แม่น ช่วงนี้ได้กินดูแล้ว
<laughs> แม่น
ไป
เบ็ด13หลังหนึ่งก็ลีลาคักเนาะบ่แล้วง่ายแหม
เออเด้ยากนำเฮ็ดร้านนี่
<laughs> เขาคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้าเลย เสียบลงคักๆเออ
นี่
กบใหญ่มันจั่งสิบ่ลากเบ็ดเฮาหนี
หมู
<laughs> เรียบร้อยค่ะพี่น้อง13หลังของเฮา
เรียบร้อยแล้วครับ
ยามกลางคืนอยู่บ่นี่เฒ่า
ยามอยู่ขี้เดือนเยอะอยู่ ผมถ้ายามนี้มีขึ้นอยู่รอบนี้
ยามกลางคืนแล้วก็ยามรอบเช้าเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ไป
ไป เมื่อเฮือนเฮาบาดนี้
หารุ่นน้ำกันครับพี่น้องตอนยาม
เบ้ย ถ้าลุ้นนำกันช่วงหัวค่ำจ้า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วเนาะ สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีครับ
ได้เวลายามเบนเฮาแล้วค่ะ
ครับผมพี่น้อง
ว่าสิมายามมื้อคืนบ่ได้มาจ้อยค่ะ
<laughs>
ฝ่าห้องคักแห้งเนาะ
นอนเลยแล้วครับฟ้าห้อ้งแล้ว
เอ ยหลับดีสาวเดียวแจ้งปัด <laughs>
แกงโคโลแดดออก ไปเอ้า
ป่ะแดดเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทัน6 โมงเช้าดอกเนาะ ป่ะลุยเลยเฮา
โอ้ย
เรื่องใดหลังแหลกของเฮาคือแปลนปินลินอยู่แท้
โอ้ยโคโลคิเลอยู่ ขี่กระเดียน
โอ้ย ขี้กระเดียนยังปงเฮ็ดคูรูอยู่ <laughs>
หลังแรก
สาวไปใส่อันเนาะ
โอ้
อิหยังล่ะเฒ่า
เอาแล้วเอาแล้วมาเบิ้งมาเบิ้งบ้านนี่
ฮะ ไส อุ้ย แต้มแรงมากเลยค่ะพี่น้องโอ้ย
นั่น
นี่ เอาแล้วเอาแล้วทำงานแล้วค่ะ
ว่าแล้วต้องมีกบกระโดดโอ้เต็มท้องอีเล่พี่น้อง
โอ้หมานหมานค่ะแต้มแรงแหกหมานเนาะค่ะ โอ้ยมีแห้งหอมๆแล้วค่ะพี่น้องถือว่าตัวใหญ่ค่ะซ้ำนี่เนาะ กบไม้ใส่นี่บ่ธรรมดาค่ะ
งาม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 
อะ
มันพี่น้องเอ้ย ตัวแรกมาแล้ว
<laughs> อ่ะ โอ้ยดินกระนาวกระนาวเลย
นี่
ยิ้มเปื่อยๆล่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ตัวนึงแล้วพ่อกำลังเริ่มยาม <laughs>
บ้านปุ๋ยบ่พ่อ
อ๋อเดี๋ยวให้ตั้มเล่ายามเบ็ดแล้วเดี๋ยวเสียเล่ามาวานน้ำ <laughs> ไปเก็บเบ็ดเฮา ไปเฮาล้างนี่ อิหยังล่ะ
เฮ้ยพุ่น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 มาเอ้ยพี่น้อง
ฮะ หลังนั่นบ่ โอ้ยขนเรียนก่อนเลยเด้นี่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้บักใหญ่เลยค่ะพี่น้องโอ้ย
พี่น้องเอ้ย โอ้
สุดยอดเลยค่ะโอ้ยลงมาลงมาเถ่าปาด
เดี๋ยวท่านนี่เก็บซ้ำ โอ
ห้อยมูลอุ่ยปุยเลยค่ะพี่น้อง
้ จับก้นจับก้น
โอ้ย อุ้ย
โอ้พี่น้อง
ปาดห้อย มุนมืดค่ะพี่น้อง
โอ้ยเอาขึ้นทั้งไป
สมตัวใหญ่ <laughs> ถอนลักไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยทีมหอดถุงอันเพียแยงบาดนี้ <laughs>
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ปา ดพี่น้อง
โอ้จุดควาสันมา
ปาดหัวใจข่อยยังเต้นแบบ ว่ามันสิออกมาข้างนอกมันตัวใหญ่หลาย ปาด
กบเขากบเก่าพี่น้องเอ้ย
กบเขาน้องนี่
โอ้มัน
หมานแห้งแล้วเท่าเอ้ย
โอ้จนมือสั่น
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเก็บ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 
ห่วยปลดออกจากเบ็ดแล้วตัวนี้
ยันต้อง พอเถาขั้นพอตัวเนี้ยต้องเอาเข้าไปก่อน
<laughs> เอาอู้หมานหมานค่ะอู้อุญุอุญุเลย เฮ้
โอ้
เดี๋ยว ค่อยตั้งสติก่อนจังยามต่อ ไงแฮะ
บ่เคยพ้อตัวใหญ่ปานนี้พี่น้องเอ้ย
ย้อนเสียง ใส่อวยท้องมามึงละเฒ่า ป๊าดพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยค่ะ
กบเฒ่า
ส่ำฝ่ามือเลย อ่ะข้อยจับไปทาเก็บเบ็ดเฒ่าอ่ะ
ทำดีๆเด้อ
ป๊าดคือหมานแท้เฒ่าตาม
โอ้ย
สุดยอดเลย
ไปเบ็ดซุมนี้
จักทิ่มเบ็ดแล่นเลย
เบ็ดหลังมันหันมาท่านนี่เก็บอยู่ <laughs> นี่เลย
บ่
แล่นถึงแล่นมานำ
เมียแล่นแซงมาเลย เก็บเบ็ดเฮาไปต่อเฮา โอ้ย่างจนเซ่
คนที่ นี่ก็ได้ก็เรีย
ใหญ่แฮงเนาะเฒ่าเนาะ จั่งใดล่ะเฒ่าหลังนี่โอ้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 ตก
โอ้เขา
ฮะ
พุ่นหลังพุ่นหลังพุ่น
ทางพุ่นบ่
ฮะ
ข่อยไปก่อนเด้อ <laughs> ไปยากแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องไม้โอ้ โอ้ยหมานอีกแล้วค่ะอุ้ยมามามาเฒ่ามามา โอ้ยมันพันเข้าจนว่าแล้วตัวนี้ มุนเบิดค่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน มีของกัน
สั่นโดดๆแดดๆแล้วบัดนี้
ขึ้นมา
วางไว้ก่อนแต่ว่าอย่าถิ่มพี่แงงตัวนี้เด้อมาขอจับฐานนะอ่ะ โอ้ โอ้เหยียบน้ำ
โอ้พันเขายังไข่กันตัวนี้
ฟงเจตาเมีย โอ้หมานหมานค่ะโอ้ กบมีแต่ตัวงามๆเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้กบนี่สา
แต่ว่ากลายเป็นกบน้อยไปเลยค่ะถ้าเทียบกับตัวที่เฮาได้นี่เนาะ นี่ ตัวนี้กบม่วนสองตัวนี้กบน้อย
โอ้ยจำได้กำดี เฮ้ย
เอ้ย
ตัวที่สามเฮาพี่น้อง
<laughs> พี่ได้อยู่บ่เฒ่า
นี่เดี๋ยว
จับดีๆเด้อ <laughs> ตาหน่อยมาล่ะ
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยหัวใจหักวามโหลดเท่าต่ำ <laughs> เฮ็ดให้ข้อยหวาดเสียวเด้อเจ้านี่
เดี๋ยวคุณ
ไปขึ้นมาเฮาเก็บเบ็ดเฮาขึ้นมาเฮา
ลุง
เบิดแล้วแม่นบ่ไม้นี่เฮา
มานี่เบิดแล้ว
เดี๋ยวเฮาขวมทางไปฟังทางพุ่นเนาะเหลืออีกประมาณ 2-3 หลังเนาะเฮาเนาะ
สองสามหลัง
ไปเฮา
เป็นจังไดเนาะฟังโอ้พุ่นเท่าพุ่นหลังพุ่นเอาเดี๋ยวค่อยเก็บเบ็ด
ฮะ ไปหลังปุ่นก่อนจังเก็บหลังนี้ <laughs> เฮา
ถอดเบ็ดก่อนถอดเบ็ดก่อน
เฮ้ย
ไอ
โอ้ยเนี่ยโอ้ย
้
<laughs> เกี่ยวขี้ต้มมอกลอกเลยค่ะพี่น้อง โอ้หมานหมานค่ะโอ้ ปาดกบใส่เดียวเอามาเอาถุงเพียงแยงมา มัน
บ่มีมือจับ
ตัวใหญ่ๆเฮามันสิรุดเด้ โอ้
เฮ้ย
หมานหมานค่ะ
มือนี่มัน
โอ้ย หากินบ่หาแต่ไปหากินไกลตัวนี่เนาะ น้ำของน้ำไห่น้ำนาเฮานี่ปาด <laughs> หมานแห้งค่ะพี่น้อง โอ้
ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้ แต้มที่เท่าไหร่คือนี่
สี่
สี่เนาะโอ้ เพียงแยงเฮาหน่อยเลยเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
มันพี่น้องเอ้ย
สุดยอดปะยังอีกหลังหนึ่ง
เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน <laughs>
<laughs> สิทิมเบ็ดอีกได้เนาะ อุ้ย เบ็ดล้านเฮา ได้ผลได้ผลค่ะพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ได้กิน
เออ สุดยอดสุดยอดของเพิ่นอีหลี หลังสุดท้ายก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะว่าติ บ่หมานค่ะพี่น้อง
แล้วโลกบาน
อ๋อ
แล้วนะครับ
13หลัง ได้กบ4ตัว
มา
ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
กบเผาเลยครับ
สุดยอดเลย
กบบักใหญ่ เดี๋ยวเราสิไปอ้างพี่น้องอยู่เฮียนนี่อยู่
อย่าย่ำดูหลายเฒ่าๆคำว่าเฒ่าๆนั่นอย่าย่ำ
<laughs>
<laughs>
เอ้ย
โอ้ยอีก3ตัวนั่นกลายเป็นกบหน่อยไปเลยเนาะ ปะเฒ่าตามเพิ่นอยากอ้างค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปจับให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆเลยเนาะอยู่เฮือนเฮาเนาะเฒ่าเนาะ
อยู่บ้านเขาปลอดภัย <laughs> อ้างอยู่นี่บ่ได้
เอ อ <laughs> ไปค่ะไปเบิ่งกบนำกันอยู่บ้านค่ะ
ครับ ได้เวลา
มาค่ะพี่น้อง เบิ่งกบเฮานำกันค่ะ ผลงานเฮาเนาะ ยิ้มเปื่อยๆเฒ่าตาม
อยากอ้าง
<laughs>
<laughs> โอ้ต้องระวังแน่เลย
เจ้าอยากอ้างยามใดข่อยละหวาดเสียวเบิ่งเพ่แยงเพิ่นปากจนพุยเบิดแล้วเฮาต้องโละแล้วเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ข่อยแย่งมัน
อุ้ยหมานอยู่แต่มันพุยเบิดแล้วเว้ย <laughs> อะใส่แต้มแรกเฮา บุ้ย ใหญ่กว่าหน้าเฒ่าต่ำอีก ป๊าดเฒ่า
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย กบเท่านั่นแหละ
คือใหญ่แฮงเนี่ย
กบเท่านั่นแหละ
นั่น
<laughs>
ย้ำอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
คำกะเฒ่าสองคำกะเฒ่าค่ะ <laughs> อ่ะอู้ย
คักแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฒ่าเอ้ยมันใหญ่คักแฮงเนาะ โอ้ย
โอ้
หมานแฮงจริงๆได้กบใหญ่นี่คุ้มค่าคักเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้นี่ มันมีหลายเด้นั่นภาษาเฮา
อืม นี่ล่ะจั่งว่าอยู่บ้านนอกเรา เพิ่นนิยมขุดสระไว้เนาะ มันก็ได้เป็นหม้องอยู่หม้องอาศัย ปูปลากบเขียดค่ะ ได้หาอยู่หากินเนาะ น่าแต้มที่สองของเราค่ะ ม่วนนั้นใส่ซ้ำกันเบิดเนาะ
ทำกัน
สูสีเนาะ
เส้นที่สอง
เป็นกบใหม่ล่ะม่วนนี่
เส้นกบหัวปี
กบแต่หัวปี ปีนี้ฝนดีแต่หัวปีค่ะ กบก็เลยมีให้เราได้หาอยู่หากินเนาะ
แน่
นั่นแต้มที่สามเนาะ
สาม
โอ้ยเป็นตาหลุดมือแฮะ <laughs> โอ้ยกบสี่ตัวหนึ่งก็ลีลาคัก
จับแบบระวังระวัง
<laughs> จ้ะ เพิ่นย้านกบใหญ่เพิ่นหลุดมือเนาะแต้มที่สี่ค่ะ โอ้
โอ
หมานแฮงค่ะ
้ย
โอ้ยขนคิงลูก <laughs>
โอ้จุดขาสั่นเว้ย
หมด <laughs> สั่นไปเบิดเลยล่ะเฒ่าเอ้ย
คือพวกปานนี้
ไปบาดนี้
มันพี่น้องเอ้ยมันมานี่
เฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยแล้วล่ะมื้อนี้เนาะพู้นน่ะป๊าด มึงค่ะพี่น้อง ขาวจูนพูนพู้นน่ะ มันใหญ่หลาย <laughs> ปะเฮาบาดนี้ มีแฮงยาวๆแล้วล่ะหาเฮ็ดเวียกค่ะ
ไป มัน
<laughs>
อ่างเต็มที่ครับมื้อนี้ <laughs> ได้ตัวใหญ่สากได้ตัวใหญ่
ปกติได้แต่ตัวใหญ่กว่าเขียดโม่บ่เฒ่า
มื้อนี้เฮามีเมนู ตามใจ FC เมนูหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามใจพ่อเฒ่าเมนูหนึ่ง <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหยังก็
พ่อตาเห็นกบตัวใหญ่แฮง เพิ่นว่าตัวใหญ่ๆนี่ปิ้งกับตำบักหุ่งเหิมแน่น่าหนูเพิ่นว่า
มื้อนี้ตำหุ่งครับ
เนี่ย เช็กแล้วเหิม
โอ้ หน่วยหน่อยเอาเจาะ
แม่นน้อยน้อยๆเอาเจาะเหิม
ตัวใหญ่เฮา ปิ้งเนาะปิ้งกับตำหุ่งเฮิม
แม่น เราปิ้งสองโตเราก็ป่นสองโต
ป่นตามใจ
จ้ะ
FC เนาะ
จ้ะ
เมนูหนึ่ง
ป่นข้นๆเลย
อ่ะครับตอนนี้ก็ข้างหม้อแล้ว ถ้าเดือดเนาะเฮาค่อยเอากบลง
จ้ะจ้ะให้น้ำร้อนก่อนจั่งสิเอากบลงต้มใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกตอน ป๊าดมัน
มันยุ่ยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แฮะ
ปิ้งกันนี่เนาะ
อืม กบเก่าใหญ่ปานนี้
สุดยอด แล้วครับพี่น้องผักเขาเฮา
ง่ายแห้ง
นะครับมีตำบักหุ่งมีป่นครับโอ้ป่นสองตัวเต็มถ้วยตัวนี้เนาะ
แม่นแบบข้นๆเลย
นะครับ ปิ้งกบใหญ่ครับโอ้ย
<laughs>
ใหญ่คักก็พอเนาะ
หอมหอมเด้อพ่อ
หอมเนี่ยปิ้งกบใหญ่ปานนี้
ยอดเลย ผักครับมึงผักพี่น้องโอ้แต่สิอ่อนผัก หลายครับ มีหอมบักสมหม้อ
แม่
โอ้ย
น
อ๋อ
กับป่นก็ถือกันดีได้บักสมโอ
เออเข้ากันปัญญา
กินกับป่นแซ่บแม่นบ่พ่อ
โอ้ยเข้ากันดีสมๆด้วย
แม่น ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพาข้าวแลงเราเนาะมาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มานะครับพี่น้องเด้อมากินข้าวครับ
มาเข้ามา <laughs> ก็เรียกน้ำกันอยู่แต่ว่าที่นี่
โอ้ย
ฝนก็สิตกมาฝนนะที่
<laughs> ลงมือเลยพ่อตา
<laughs> ปิ้งกบใหญ่โอ้ย
กบใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งมันเนาะพ่อ้
โอ ยมันเนี่ยมันตัวใหญ่
เอาพ่อลุยเลยพ่อ
ขาตุ้ยพ่อขาตุ้ย
เอาคาถ้วยแนวก่อนหมู่เนาะ
<laughs>
โอ้ยคุณมึงเนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
อืม
แซ่บ
ว่ามันน่องไก่เนาะพ่อเนาะ
ป๊าด
พอวิเทื่อที่หานี่
ป๊า
ยังบ่ทัน
ว่า
ด
เบิดอยู่มันใหญ่หลาย
ว่าเนื้อไก่นะ
เนื้อมันแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนาะดูเฒ่าต่ำ
ว่าเนื้อ ไก่ดู ตัวใหญ่หลาย
ป๊าดขามัน
โอ้ยว่า
เนื้อพี่น้อง
น่องไก่
พู้นน่ะ สุดยอดเลย
คุยกับนี่เนาะบัดเนาะ
ตำบักหุ่งเฮิมบาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย เข้ากันลองซองลองซองเลย
เข้ากันดีครับ
กบก็มันคัก
มัน เนื้อมันแล้วเว้ย
พวงไขมันมันแหมพ่อเป็นสีส้มเลยพวงบักใหญ่เลย
โอ้ยแต่ว่ามันแซ่บนี่ติ
อืม
ตรงว่าก็ป่นกับเข้ากันดีเว้ย
อืม
หวานนุ่ม
ข้นๆเลย
ตัว
ป่นกบนี่นะสุดยอดเลย
ข้นแรงเนาะเฒ่า
ป่น
หั่นล่ะเฒ่ามันจั่งแซ่บ น่ะ
มันสิกินหอมอื่นบ่ได้ดูเอง
ฮะ
ปิ้งกบใหญ่จังสิกินหอมอยู่เสาหนึ่ง
บ้า
มันตัวใหญ่แฮง
ดูบ่ <laughs>
กินกับป่นที่พ่อนี่ติสมหม้อนี่ติ
โอ้ย เขาดีๆ
เฒ่าตามบ่เคย
กัดใส่เลยบ่
ลูก
กินบ่
กัดไปเลยนี่ลูก
บ่รู้บ่เคยกินอืม
มีแต่กินเล่นบ่ อ้าว
ลองดู
ผู้เฒ่ามักคือหยังนี่
อยู่ร้านนี่กินกับอันน้ำจิ้มคือจั่งกินบักส้มนี่ไหม
อ๋อ
คือจั่งกินส้มนี่
ทางนี้กินกับป่นตั่วเฒ่าเป็นผักตั่ว
ลองกินกับป่นกบ
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ยำใส่เบิ่งเป็นหยัง บักส้มมอนี่คันถูกต้นแซ่บก็แซ่บคักเดะ
โอ้ยสมรวย ทั้งสองกับฝาดตัวหลงต่างกันเด้
อืม
สมออยู่มันบ่คือกัน
บัดนี้กินน้ำลงไปก็แบบบักขามป้อมเนาะพ่อเนาะกินน้ำแซ่บ
เออ
จั่งใดเฒ่ามันจะเป็นส้มๆหอมๆแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม อืมเข้ากันเนาะ
ผักเราก็มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่ บักแข้งนี่ก็สมุนไพรเลยนี่ ลดไขมันในเลือดนี่โอ้ยบักส้มม่ออีกบักงูเงี้ยวบักบวบ หมากลิ้นฟ้าเผาเนาะ
อืม
เพกา เมนูบ้านๆค่ะแต่ว่าโอ้สุดยอดแฮง พากันกินโลดขาอ้วยนั่นจงแต่หม้องพุงนี่ทางข้างนี่ไว้ข้อยนี่
อืม สีเนื้อมึง โอเคซิมเลยซิมเลย
เป็นเนื้อพี่น้อง
อืม
ป๊าด เป็นเส้นเลย
อืม
สุดยอดเลย
วันเหนือไกลเนาะ
<laughs> ค่ะฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ